สวัสดีค่ะ สวัสดีช่องเมนูแมว วันนี้เรามาดูพี่เตี้ย พี่เตี้ยมีเพื่อนใหม่ อันนี้เล่นอะไรกันเนาะฮะ ได้เพื่อนใหม่ไง ฮะ ลงมาไหนฮะเล่นอะไรกัน หนุ่มน้อยเพื่อนใหม่มาอยู่ด้วยบ้านข้างๆวันนี้วันนี้เล่นอะไรกันเนาะมอมใช่มอมเป็นม่าเลย นู้นตอกไปนู้นเลยเนาะ ไก่ต๊อก กินไก่ทุ่งเลยเนาะ เดินเรียงแถวกันไปนู่นแล้วเนาะ เตี้ยพี่ต๊อกมาเลี้ยงเหรอ ฮะเนาะ พี่ต๊อกมาลงทุ่งกันแล้วเนาะ อยู่ไกลๆเลยนู่นติดถนน นาโน้น <laughs> เล่นอะไรกันเนาะวันนี้ดิ ไปไหนเนาะ หิวน้ำเล่นกันหิวน้ำเลย <laughs> สบายเลยไม่มอมเลย เออพี่เตี้ยเรา สีขาวนะเนี่ยกลายเป็นสีอะไรแล้วนะโห <laughs> ไงได้เพื่อนใหม่ มีเพื่อนใหม่เล่น เออนอนเลยไม่หนาวไง หิวน้ำดูเตี้ย พี่เตี้ยเรา เออพี่หลงเฮาใหญ่อยากมาเล่นด้วยสินะ นี่เพื่อนใหม่พี่เตี้ยนะคะ มาอยู่ด้วยรุ่นเดียวกันนะ โอ้เย็นเลยนะดี <laughs> นอนสบายโคกพี่ทุย พี่ทุยไม่ได้มาฝนตกสองวันน้ำขังเลย พายุฤดูร้อนไปไหนอะเนาะ เล่นกันตรงนี้แหละอ๋อมีโคกโน้น เอ๋นอนมั่งนอนมั่ง เอ๋สบายเลยนะพี่เตี้ยเนาะ อยู่เหนื่อยเลยดิหอบเลย ร้อนเลยเดี๋ยวเล่นกันนะ นู่นไงพี่ต๊อกอยู่ทุ่งไกลๆนู่นน่ะ ลงทุ่งกันไปแล้วชักแถวกันไปแล้ว พี่ต๊อกอยู่ไกลๆโอนไถนาหว่านข้าวแล้วพี่ต๊อกลุยแล้ว <laughs> แมลงเยอะกลางคืนฝนตกแมลงเม่าแมลงออกเยอะ ได้กินอิ่มกันสบายท้อง อันนี้ยังนอนอยู่ใน ปลัก เนี่ย เห็นไหมหนู นอนสบายเดี๋ยวไปเตี้ยแล้ว นอนสบาย เล่นอะไรกัน เด็กๆ อันนี้ อันนี้เหรอ เห็นไหม เห็นไหม โอเคค่ะ ก็พามาดูเด็กๆมาเล่นกันในทุ่งนะคะ เล็กๆน้อยๆ เด็กมาวิ่งเล่นกันเพื่อนใหม่ <laughs> นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ ฮัลโหล วันนี้มา เย็นสบายเลยดิ นั่นแหละนั่นแหละ หนุ่มทั้งคู่ อันนี้ขึ้นคอมแล้วไอ้เตี้ย เตี้ยแต่ อันนี้หลังอานด้วยพันธุ์ไทย <laughs> พามาดูบอลสวยๆกันนะคะ เล็กๆน้อยๆกับวันหยุดเนาะ วันนี้วันฉัตรประมงคล วันหยุดนะคะตะเรอ ก็โทรมไปเยอะ กำลังฟื้นตัว อันนี้ บอลกาบเราเนาะ ดอกไม้ นี่ท่านชายเรา ท่านชายเราเริ่มจะฟื้นแล้ว ท่านชายชน ดูนะคะ ต้นไม้สวยๆบอล เฮ้ค่ะ มาชมบรรยากาศเล็กๆน้อยๆในสวนกันนะคะ เฮ้ค่ะ ขอบคุณที่รับชมสำหรับคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ฝากเป็นกำลังใจช่องเมนูแมวด้วยนะคะ <laughs> นุกเลย ฮะ เละ มอมเป็นหมาเลยเราอะเตี้ย <laughs> เล่นกับพี่ โอเคค่ะ ขอบคุณมากค่ะ กับบรรยากาศท้องทุ่งวันหยุดนะคะ วันฉัตรมงคล วันพุธ วันนี้แล้ว วันที่สี่เนาะ พฤษภาคม ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีจ้า เอาละเข้าทุ่ง